สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พาเที่ยวตลาด ตลาดนัด ใจแก้วนะคะ ตลาดนัดใจแก้ว ของขายเยอะแยะเลยค่ะ มีของป่าด้วยนะคะ ของหายาก ของกินหายากนะคะ ของสูงนะคะ เต็งมดส้มนะเจ้า เต็งมดส้มลำๆเจ้า แวะมาแอ่วกาดใจแก้วนะเจ้า ของป่ามีกินสะปะอย่าง ครบวงจรก็อย่างเจ้า ผลไม้ก็มีเจ้า บะเต้าแก่นจัดใหญ่เจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า เสื้อผ้าก็มีนะเจ้า เสื้อผ้างามๆ คนหุ่นดีๆใส่ได้เจ้า ป้าแบมเซาะไซส์บ่มีนะเจ้า <laughs> เซาะกินอย่างเดียวเจ้า มาแอ่วกันนะเจ้า ตลาดนัดใจแก้วนะเจ้า ม่วนก็วันศุกร์นะเจ้า เมินๆมาแอ่วเตื้อนะเจ้า อันนั้นก็ให้กิน อันนี้ก็ให้กินนะเจ้า เหมาไปเหียกู้อย่างนะเจ้า แวะมานะเจ้า เปิดตอนมะแลงนะเจ้า เปิดตอนมะแลงเน้อ วันศุกร์ก็วันศุกร์นะเจ้า ตลาดนัดใจแก้วครบวงจร นี่เจ้า ขนมก็มีนะเจ้า ข้าวเม่าขายถูกขนาดเจ้า ถุงจัดใหญ่ซาวบาทนะเจ้า เจ๊เฮียใจดีเจ้า ขายกับข้าวเหมือนแจกฟรีนะเจ้า คนลุ่มขนาดเลยนะเจ้า ลูกค้านักขนาดนะเจ้า แวะมานะเจ้า กาดใจแก้วเจ้า กาดใจแก้วบ้านเฮานะเจ้า ของกินล้ำๆนะเจ้า ลำขนาดเลยนะเจ้า มาอุดหนุนคนไทยบ้านเฮานะเจ้า คนเจียงใหม่นะเจ้า ขนมไทยก็ลำนะเจ้า ของอาเฮียนะเจ้า มีสปะเลยนะเจ้า อีตุยนะเจ้า ขนมมันนะเจ้า สอดไส้ก็มีนะเจ้า ลำลำนะเจ้า หมูจะบอกจะได้ว่ามันลำขนาดเลยเจ้า สดใหม่ทุกวันนะเจ้า บะป๊าวอ่อนๆนะเจ้า ไส้บะป๊าวอ่อนแต่อ่อนว่านะเจ้า ไส้ล้ำลำนะเจ้า ขนมสอดไส้เปิ้นเหมาะนะเจ้า อันนี้ก็เหมาะนะเจ้า ขายน้ำพริกนะเจ้า ขายทอดมันปลากายตัวนะเจ้า ลำลำแวะมาแวะมานะเจ้า ขาประจำกันนะเจ้า วันนี้ก็มาซื้อทอดมันเปิ้นนะเจ้า ของเจ๊อึ่งนะเจ้า เจ๊อึ่งนะคะ อร่อยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรนะเจ้า เริ่มต้นที่สิบบาทนะเจ้า ลำแต่ลำว่าแก้กระหายได้นะเจ้า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะเจ้า แวะมาแอ่ว แวะมากินกันนะเจ้า Thank you for watching. Thank you for subscribe. Thank you to see my channel. Thank you so much. Good luck and healthy. Happiness every day. See you every day three p m and nine p m. Thank you so much. Bye.